สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ การพยากรณ์แบบนี้จะช่วยทำให้คุณนั้นได้วางแผนชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะ ว่าในจังหวะครึ่งเดือนแรกคุณควรจะทำอะไร คุณควรจะระมัดระวังในเรื่องใดนะคะ ดังนั้นจึงจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อให้คุณได้วางแผนชีวิตนั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะในจังหวะปักแรกของเดือนนี้นะคะ ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนอริของคุณนั้นได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพิจิก นั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนมรณะของดวงชะตาค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรเข้าเรือนเสียแบบนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจา ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวที่ให้ผลค่อนข้างเร็วค่ะ เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนเสียประการแรกเลย หนึ่ง คำพูดคำ เอ่อ คำพูดคำจาอย่างที่สมัยบอกไป สอง ให้ระมัดระวังเอกสารข้อมูลสำคัญต่างๆ ข้อมูลอะไรที่คุณต้องการปกปิดเป็นความลับก็ดูให้ดี จัดเก็บให้ดี ระมัดระวังข้อมูลบางอย่างรั่วไหล ระมัดระวังคนอื่นมาล่วงรู้ความลับของคุณ สาม เลยต้องดูแลอุปกรณ์การสื่อสารให้ดี สี่ ต้องระมัดระวังในเรื่องของตัวเลขเนี่ยค่ะ คือจังหวะที่ดาวพระพุธทำการโคจรมาอยู่ในเรือนเสียอย่างเรือนมรณะแบบนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องระแวดระวังให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคะในระยะที่ดาวสหัชชะมาเป็นมรณะแบบนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีปัญหากับคนใกล้ตัว มีเกณฑ์ที่คุณจะทะเลาะกับญาติพี่น้อง ทะเลาะกับเพื่อนฝูงนะคะ หรือบางทีทะเลาะกันกับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหาจุกจิกหงุดหงิดใจ มีเพื่อนร่วมงานมาคอยจ้องจับผิดมาก้าวก่ายเรื่องงานมาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะชาวลัคนาราศีเมษต้องพยายามดูเรื่องนี้ให้ดีถ้าคนมายุ่งกับคุณมากๆเนี่ยชาวเมษเป็นคนหัวร้อนง่ายคุณจะหงุดหงิดง่ายมากคุณอาจจะหัวเสียหรือบางทีมีการปะทะมีปากเสียงกันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะอันนี้คือในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะและความสัมพันธ์ที่สมัยพูดถึงน่ะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ในแง่มุมของคนรักที่จะมีปัญหามันจะเป็นในแง่มุมของคนรอบข้างจุกจิกใจตรงนี้ซะมากกว่านั่นเองนะคะลำดับต่อมาค่ะสมัยอยากจะขอชาวลัคนาราศีเมษนิดหนึ่งนะคะว่าในจังหวะครึ่งเดือนแรกนี้เนี่ยขอให้คุณทำอะไรให้มันช้าลงนะชาวเมษเนี่ยเป็นเป็นชาวราศีธาตุไฟเพราะฉะนั้นเมื่อคิดอะไรได้ตัดสินใจอะไรได้คุณจะลงมือทำเลยคุณจะตัดสินใจทันทีคุณจะพูดทันทีนะคะอย่างเช่นอุ้ยโทรหาดีกว่าโทรเลยอยากรู้ถามเลยอะไรอย่างเงี้ยบางคำถามบางคำพูดเราไม่ควรไปถามหรือเปล่าเราไม่ควรที่จะพูดถึงหรือเปล่าคุณต้องฉุกคิดสักนิดหนึ่งนะอันนี้คืออยากจะขอร้องชาวลัคนาราศีเมษว่าให้ฉุกคิดให้ช้าลงสักนิดหนึ่งนะคะก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรไม่ใช่แค่เรื่องของการงานและหรือว่าเรื่องของการเงินนะแต่มันเป็นเรื่องอื่นๆในชีวิตคุณด้วยนั่นเองค่ะ ประการต่อมานะคะเรื่องของการเงินการทองค่ะจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เพราะว่าดาวพระเกตโคจรเข้าสู่เรือนกระดุมพระของดวงชะตาส่วนดาวกระดุมพระก็โคจรเข้าสู่เรือนอริของดวงชะตามันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินสูงมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขมากขึ้นบางทีเงินเข้าเยอะนะแต่ก็ออกไปเยอะจ่ายไปเยอะเช่นกันนะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะของเงินหมุนซะมากกว่ามันจะเด่นชัดสำหรับคนที่ทำธุรกิจคนที่มีกิจการคนที่มีหน้าร้านเป็นของตัวเองจะค้าขายคล่องค่ะแต่ว่ารายจ่ายมันค่อนข้างเยอะจ่ายจุกจิกจ่ายไปกับคนรักคู่รักจ่ายไปกับคนในครอบครัวจ่ายไปกับสิ่งที่คุณพึงพอใจอย่างเช่นของที่คุณอยากได้กิเลสความอยากได้อยากมีต่างๆนานานั่นเองนะชาวเมษท่านใดไม่ได้วางแผนทางการเงินนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะช็อตได้เหมือนกันดาวพระเกตเมื่อเขาเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระมันก็ตีความหมายไปได้สองด้านค่ะหนึ่งเลยคือจะหาเงินได้เก่งสองเลยเงินมันจะรั่วออกจากกระเป๋าคุณเยอะนะคะมันจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นจึงเตือนชาวลัคนาราศีเมษให้วางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีและขอพูดไปถึงช่วงครึ่งเดือนหลังต่อเนื่องเลยนะดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณก็กำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนมรณะของดวงชะตาแต่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีสมัยมองว่าชาวเมษหลายๆคนจะได้เดินทางไกลนะจะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับทางไกลทางต่างประเทศบางคนไปทำพาสปอร์ตไปทำเรื่องของการขอวีซ่าหรือว่ามีเกณฑ์ที่อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศไปดูงานต่างประเทศไปเรียนที่ไกล ถ้าไม่ถึงกับต่างประเทศเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าคุณจะต้องไปเรียนอยู่จังหวัดไกลๆอย่างเช่นคุณอยู่ภาคกลางอ่ะคุณเป็นคนกรุงเทพแต่คุณต้องไปเรียนอยู่มช.เชียงใหม่ไปเรียนอยู่แม่โจ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นไปได้นะมันจะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับทางไกลข้องเกี่ยวกับสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคยในช่วงระยะครึ่งเดือนแรกนี้แล้วก็ต่อเนื่องครึ่งเดือนหลังด้วยจะไปในที่ที่ไม่เคยไปที่ที่คุณไม่คุ้นเคยแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอคนแปลกๆคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะสิ่งที่ต้องเตือนกันต่อนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพมีเกณฑ์ปวดหัวไมเกรนความดันนะคะแล้วก็เรื่องของน้ำตาลดูให้ดีนะชาวเมษหลายๆคนชอบทานของหวานหรือว่าทานอะไรตามปากตามใจของตัวเองพยายามเพลาๆลงหน่อยแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้สูงวัยเนี่ยก็ต้องพยายามทำตามคำแนะนำของแพทย์ของหมอให้ดีอย่าไปทานอะไรตามใจปากมากแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องให้คุณคิดมากค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเรื่องของการงานและการเงินบางคนคิดมากถึงขั้นนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็กระทบต่อร่างกายนั่นเองนะคะก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำค่ะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ